เปิดขี้ไม้นะ
โอ้
เอาเปิดคลิป
ผมว่าเคยจักเนี่ย
โอเคสวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายมะตูมนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดทรงนะฮะ เวฟ 110i ต้องบอกเลยว่าน้องๆตามมาจาก YouTube นะทุกคนนี่ทรงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าหลังจัดสภาพแล้วจะสวยขนาดไหนนะทุกคนนะ วันนี้ ใส่อะไรบ้างอะไรไล่ให้พี่ฟังดิ
ไหนดู
ไอ้ขึ้น
เดี๋ยว มานี่
ใส่โลครับผม ใส่โลใส่เบาะครับผม
ใส่โลใส่เบาะ
แล้วก็อาร์มย่นครับผม
อาร์มย่นนี่เรามาดูของนี่เบาะน้องเตรียมมานะ นี่ยางนะครับ50 80หน้าหลังนะทุกคน แล้วก็นี่ทีเด็ด โอ้โหโคตรย่นนะครับน้องๆนี่นะฮะ มียางในมาด้วยนะนี่ อาร์มย่นโคตรย่นเลยนะ ล้อเดิม ประมาณนี้นะทุกคนนะนี่อันนี้เบาะนะครับ เดี๋ยวอัปเกรดเบาะใหม่นะเบาะยังไม่สวย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปจัดสภาพให้น้องกันนะ วันนี้เดี๋ยวน้องโหลดหลังมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูโหลดหน้าของน้องอีกทีนึงนะทุกคนนะ ให้ช่างไหนทำน่ะไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลยอ่ะ
ไม่เนียนเลย
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราติดตามกันนะว่าจะเป็นจังไหนนะทุกคนไป
Siete,
โอเคทุกคนตอนนี้เราเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรเสร็จ <laughs> หน้านี้นะล้อหน้าเสร็จแล้วนะฮะ ก็ชุดหน้านี่นะครับทุกคน ล้อหน้าเสร็จ แล้ว แล้วก็ ข้างหน้าโหลดโช้ค2 นิ้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขึ้น ล้อหลังเนาะนี่ ล้อหลังอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ใส่สวิงอาร์ม เป็นอาร์มย่นนี่ทุกคน อันนี้นิ้วโป้งผมนะ เล็กมากนะทุกคนนะ เป็นอาร์มย่นตรงนี้นะครับ อาร์มย่นเยื้องหลังด้วยไหม เยื้องหลังนะปะ ไปยังเนาะ
ก็ยัง
โอเคนะ กด ข้อต่ออย่างที่ผมบอกนะฮะโหลดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเป็นโช้คเดิมติดรถนะทุกคน ข้างหลังนี้น่าจะใช้เวลาพอสมควรเพราะว่า ต้องตัดแล้วก็ต้องวัดด้วยเยอะอยู่ เดี๋ยวเราติดตามกันว่าทรงจะเป็นจังไหนนะทุกคนนะ ตอนหน้าก็จะประมาณนี้ เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนต้องบอกเลยว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่า จะทำรถให้สวยมันต้องพิถีพิถันนิดนึงทำลวกๆไม่ได้นะทุกคนนะใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมเจ้าของรถ
ครับ
นี่เรามาดูทรงกันเลยนะนี่ทรงหลัง ข้างหลังเป็นไง อลูมิเนียม ย่นๆนี่อย่างนี้เลยนะทุกคน นี่เลยนะฮะ สุดยอดเลยอย่างสวย นี่ ลื่นครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบ แล้วข้างหน้านะทุกคน ข้างหน้าทรงก็จะประมาณนี้อันนี้ยังไม่เอารถลงนะ ข้างหน้าทรงก็จะประมาณนี้นะฮะสวยๆนะครับ ข้างหน้าจับ2ข้างหลังจับ4นะทุกคนนะ มา เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถกันดีกว่าว่าชอบไหม วันนี้ชอบไหมครับ
ชอบเขา
หลังจากที่รอมาประมาณ 2,000 กว่าปีนะทุกคนนะนานมากเลยทุกคนนะ ก็รถคันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรา เอารถลงให้ดูนะฮะ มาเจ้าของรถมาเลย จับรถลงให้ดูหน่อย เดี๋ยวขึ้นข้อมเลยไปที่เพื่อเอาลง นะครับขาตั้งไม่ค่อยได้ใช้มันก็จะติดอยู่นิดนึง คล่อมดูคล่อมดู เป็นไงทุกคน อย่างจ้าบนะครับน้องๆอย่างจ้าบเดี๋ยวออกไปหน้าร้านดีกว่า มาตากล้องเราเป็นไงจ้าบไหม เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อนเพิ่มแสงก่อน เป็นไงจ้าบไหม <laughs> มาถอยมาถอยมา ถอยมาเลยถอยมาเลยนะฮะ ถอยมาเลย เดี๋ยวมาดูหน้าร้านกันนิดนึง โคตรเตี้ยโคตรเตี้ยบอกเลยโคตรเตี้ย โคตรเตี้ยครับ นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ทรงก็จะประมาณนี้นะทุกคนสวยไหมสวยอยู่นะโอ้โหอย่างจ้ามาครับน้องๆชอบไหมทรงนี้ ชอบนะ step ต่อไป จะทำอะไรนะ
จะทำลูกเขา
ทำลูกเดี๋ยวจะทำ step 53เนาะ
เขา
เดี๋ยวพี่เพิ่มใส่กันทำ step 53แล้วก็ไล่ท่อ ไล่ท่อแล้วเก็บ clean หน่อยก็สวยแล้วทุกคน เก็บสะอาดให้นิดนึงก็โอ้ยคันนี้ สีน้ำเงินก็เป็นสีที่ผมชอบอีก สีหนึ่งนะทุกคนสวยมากเลยบอกเลยเจ้าของรถ ก็ยังหล่อนะฮะ เจ้าของรถพี่ถามอายุได้ไหม
2 13
เอ้ยยา ดูดิทุกคน อายุ 13 แต่งวันนี้โอ้โห งบ สุดๆอะ เปลี่ยนล้อยางดุมซี่ ยางนอกยางในนะทุกคนนะข้างหลังด้วยนะแล้วสวิงอาร์มด้วยอย่างสุดอะครับ โอ้โหอย่างจ้ามาครับน้องๆถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับมาเข้ากล้องก่อน <laughs> เอาปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน มาปิดคลิปก่อนนะครับ ฝากกระทืบไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับว่าคันนี้จะทำอะไรต่อไปนะคะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมกราบสวัสดีครับ โอ้